สวัสดีครับนี่ผมนะครับดาครับนี่มาทำการจัด Tierlist LOOKISM กันอีกเช่นเคยนะครับซึ่ง Tierlist LOOKISM ในวันนี้ที่เรามาจัดกันนะครับก็จะเป็นในส่วนของ Tierlist กลุ่มทั้งสี่นั่นเองนะครับซึ่งก็จะสังเกตได้ว่า แม่งยังมีตัวประกอบเต็มเลยนะครับสาเหตุก็คือ <laughs> คือถ้าไม่ใส่ตัวประกอบมา แม่งก็จะแบบว่ามีตัวละครน้อยมากเลยนะครับฉะนั้นก็เลยต้องทำการ add ตัวประกอบเข้ามาเล็กๆน้อยๆนะครับฉะนั้นเนี่ยในเมื่อทุกท่านเข้าใจกันแล้วนะครับเราก็ไปเริ่มคลิปกันเลยละกันนะครับ tier มีดังนี้นะเหนือราชายุคหนึ่งราชายุคหนึ่งเกือบราชายุคหนึ่งเหนือผู้นำกลุ่มเหนือผู้นำกลุ่มในที่นี้ก็คือผู้นำกลุ่มเมื่อตอนอ่าสมัยตอนที่เราดูแรกๆนะครับตอนแบบช่วงร้อยตอนสองร้อยตอนแรกนะครับหรือแบบว่าตอนภาค God Dog อะไรอย่างเงี้ยระดับโยฮันตอนนั้นอะไรประมาณนั้นนะครับก็เหนือผู้นำกลุ่มผู้นำกลุ่มผู้นำกลุ่มยุคก่อตั้งโฮสเทลคือสาเหตุที่แม่งต้องมี tier ยิบย่อยขนาดนี้เนี่ยเพราะว่าไอตัวพวกนี้เนี่ยแม่งจะมีตัวประกอบมาด้วยนะครับฉะนั้นก็เลยอ่าต้องใส่ tier ไว้ยิบย่อยเยอะนิดนึงนะครับแล้วก็กากนั่นเองนะครับก็เริ่มเลยด้วยไอ้นี่ก็ไปกากเลยแล้วกันนะครับแล้วก็ไอ้นี่ก็อยู่กากด้วยแต่ว่าแค่แค่แค่เป็นกากที่เก่งกว่านิดนึงนะ <laughs> ก็ด็อกนะก็ด็อกนะเผื่อใครลืมนะไอ้นี่โฮสเทลนะครับผมแล้วก็นี่ครับ มาของจริงกันแล้วนะครับก็คือคิมยองนะครับหรือคิมหยองนั่นเองนะครับลูกพี่คิมยองของเรานะครับก็ในตอนสู้กับเสี่ยวหลงนะครับผมส่วนตัวนะผมสเกลเสี่ยวหลงที่มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม้อ่ะเออไม้อาวุธประจำตัวของมันอ่ะนะครับอยู่ที่ระดับเกือบราชายุคหนึ่งนั่นเองนะครับฉะนั้นก็ เองก็น่าจะอยู่ tier เดียวกันนั่นแหละนะครับแล้วก็คิมยองนะครับตอนสู้กับฮันชินอูนะครับอ่าเปิดโหมดตาสีก็ น่าจะเก่งกว่าแหละถึงแม้ว่ามันจะเป็นภาคหลังแต่ว่ามันมันเปิดตาสีมันได้ buff พระเอกไง <laughs> มันได้ buff พระเอกอันนี้คือไม่มี buff พระเอกนะครับอ่าอันนี้ไม่มี buff พระเอกไม่ยังไม่เปิดตาสีนะครับอันนี้เปิดตาสีมี buff พระเอกเพราะอยากจะช่วย ลูกพี่ชินอูของเขานะครับก็เลยสามารถเปิดได้นะครับดูโคตรไม่ make sense เลยแต่ก็นั่นแหละนะครับอยู่นี่ไปนะครับแล้วก็นี่ครับ คิมยองอันนี้คือไม่ได้โชว์อะไรเลยนะครับแต่ก็ อยู่เอ่อเกือบราชายุคหนึ่งไปนั่นแหละนะครับแต่ว่าเอ่ออยู่หลังสุดนะเพราะว่านี่คือไม่ได้จริงจังอะไรเลยนะครับแล้วก็นี่ครับคิมยองนะครับตอนที่ปลดความสามารถแล้วนั่นเองนะครับอ่าปลดล็อกความสามารถแล้วนี่คือจำเลยนะก้าวกระโดดเลยนะความสามารถโคตรก้าวกระโดดเลยนะหลังจากปลดล็อกสายเลือดนะครับไปอยู่นี่เลยนะครับเหนือราชายุคหนึ่งนะแล้วก็นี่ครับคิมยองนะครับผมตอนที่เอ่อสู้จีนยองใช่ไหมก็ไปอยู่เหนือราชายุคหนึ่งเช่นกันนะครับแต่อยู่ข้างหน้ากว่าเนาะก็เหนือราชายุคหนึ่งในที่นี้เนี่ยเผื่อใครเข้าใจผิดผมไม่ได้หมายถึงจีชางเลยพวกนั้นที่มันเก่งเวอร์หรือแบบซองจีอะไรอย่างงี้นะเออเหนือราชายุคหนึ่งในที่นี้เนี่ยก็คือแบบว่าเก่งกว่าวังซอกดูอ่ะ <laughs> วังซอกดูคือราชายุคหนึ่งอันนี้ก็คือเก่งกว่าวังซอกดูนะครับหรือราชาพยองแท็กอะไรประมาณนั้นที่มันเป็นราชาที่มันดูจะกากกว่าชาวบ้านเขาอะนะเออแต่ก็ไม่มีฟีดรองรับชัดเจนนะฉะนั้นก็พูดอะไรไม่ได้มากนะครับก็โอเคครับเอาว่าไปต่อเลยนะครับสำหรับนี่นะครับ จีโฮนะครับ เอ่อจีโฮ more like asshole นะ <laughs> นี่นะครับก็ อ่าให้เครดิตมันนิดนึงนะครับอยู่ โอ้แต่มันก็ไม่น่าจะแบบว่า เก่งขนาดนั้นเพราะว่าอยู่กากไปแหละ <laughs> อยู่กากไปแหละให้ให้เองไปสู้กับพวกจางต่อให้เป็นจางเก่าขนาดไหนแม่งก็น่าจะไม่สามารถชนะได้ว่ะเองอยู่กากแต่อยู่หน้าสุดไปแล้วกันนะแล้วก็นี่นะครับอันนี้นี่นี่นี่อันนี้คือสาเหตุที่ผม จ้าง tier ดีไว้นะครับเพื่อมันเลยนะครับก็เป็นระดับผู้นำกลุ่มนะครับถ้าอยู่ด้วยกันนะครับในยุคก่อตั้งโฮสเทลนะเดี๋ยวนี้แม่งก็กากแหละนะครับ <laughs> เดี๋ยวนี้นะแต่มันก็ยังเก่งอยู่เก่งกว่าพวกสามคนนี้แน่ๆนะครับจากนั้นก็อยู่นี่ไปนะแล้วก็ ก็ดอโอบี นี้นะครับก็อยู่กากไปนะครับไอ้นี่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 อันนี้ เรียกว่าขวัญใจประชาชนนะ <laughs> มันชื่ออะไรนะผมลืมไปแล้ว จางจินฮยอกปะเออนะครับก็เรียกได้ว่าน้องเขาไปโผล่ใน Questism นะครับก็เรียกได้ว่านี่นะครับตัวพี่ชายนะครับก็ ผมผมพูดคำว่าก็ไปเยอะแล้ว <laughs> นี่ครับอยู่กากไปนะแต่ว่า ให้ ให้หน้าสุดลองจาก จีโฮอย่างน้อยมันฉลาดนะมันฉลาดนะครับแล้วก็ เออนี่นะมาแล้วกลับมาตัวหลักนะ <laughs> กลับมาตัวหลักนะครับ ควอนจีแทนะครับแม่งเห็นชื่อเจอรี่พูดเจอรี่แล้วมันเป็นชื่ออังกฤษนะเป็นชื่ออังกฤษนะก็ต้องแยกภาษานิดนึงนะควอนจีแทนะครับร่างนี้นะก็เรียกได้ว่าเป็นตอนที่เปิดโหมดนี้ครั้งแรกนะตอนเปิดโหมดนี้ครั้งแรกผม ผมให้อยู่ที่เกือบราชายุคหนึ่งนะครับอยู่ตรง ตรง เอ่อ นี้ไปแล้วกันนะ อยู่ตรงนี้ไปแล้วกันมันเกือบชนะมาไม่ไม่เกือบชนะมันด็อกแต่ก็ทำมันด็อกตึงได้อยู่นะครับฉะนั้นก็อยู่ตรงนี้ไปแล้วกันนะไม่ก็ตรงนี้ ตรงนี้แล้วกันตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้น่าจะดีที่สุดนะครับโอเคครับมา แล้วก็หลังจากที่พอคุมร่างนี้ได้แบบว่าค่อนข้างที่จะ ตามใจแล้วมั้งก็เห็นแม่งเปิดแบบว่าเจอเจอกี้ยังจะเปิดอะ <laughs> เจอโนแจซูแม่งยังจะเปิดนะครับก็อันนี้ก็อยู่ราชายุคหนึ่งไปเลยนะครับสำหรับ จี แท้ร่างแดงนะครับนี่ต่อมาครับ ตัวประกอบ อยู่นี่ไป <laughs> แล้วก็นี่นะครับก็ จ้างนะครับจางจางนี่ก็ อ่ะอันนี้คือตอนสู้วังซอกดูอยู่เกือบราชายุคหนึ่ง สักตรง เออจัดยากว่ะ ผมไม่รู้ดิผมรู้สึกสามสามสามคนนี้มันพอๆกันหมดเลยอะ แต่ส่วนตัวอาจจะให้จางอยู่ อยู่หน้าสุดก็มันนี่แล้วกันอยู่นี่ไปนะครับเกือบราชายุคหนึ่งไปแล้วกันนะครับอยู่หน้าคิมยองนิดนึงนะอืม แต่ผมว่าตอนเป็นร่างเนี้ย ไอจีแทนน่าจะเก่งกว่านิดนึงว่ะไม่รู้เหมือนกันนะครับต่อมาโอ้โหนี่ไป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 กากไป นะไปกากไปนะครับแต่อยู่ อยู่รองจีโฮอยู่รองจีโฮนะครับแล้วก็ไอ้นี่ ก็กากนะครับ <laughs> ไอ้นี่ก็กากนะครับผมอ่าอยู่นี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 ่ ตรงนี้ไปแล้วกันนะครับตรงนี้ไปนะครับแล้วก็นี่ฮะนี่หวังโอชุนอันนี้นี่เป็นตัวเก่าแต่ เก่งกว่าไอ้พวกที่เหลือนะครับอยู่ระดับผู้นำกลุ่มนั่นเองนะครับหวังโอชุนถ้าเกิดว่ามันยังไม่ตายเนี่ยแล้วมันมาถึงปัจจุบันเนี่ยผมว่า โอ้โฮสเทลแม่งจะมีกำลังหลักอีกหนึ่งคนเลยนะเออนะครับจะมีกำลังหลักอีกหนึ่งคนเลยนะครับซึ่งเป็นในส่วนของหวังโอชุนนะเพราะแม่งรู้สึกถึงความเจ็บปวดไม่ได้ด้วยนี่ผมว่าความสามารถแม่งขี้โกงเกินเว้ยไอคนแต่งก็เลยต้องหรืออาจารย์ปาร์คนะครับก็เลยต้องรีบฆ่าก่อนนะครับก่อนที่แม่งจะโอเวอร์เกินนะครับคุณคิดสภาพ แม่งแบบว่าเก่งพอๆกับ เอ่อคิมยองหรือแบบจางเงี้ยแต่แม่งไม่ได้รับ damage อะไรเลยโอ้โห มันรับ damage แหละแต่แค่มันไม่รู้สึกนี่ก็คือแบบว่าโคตรขี้โกงนะครับแล้วก็นี่ครับ จางนะครับตอนสู้ฮันชินอูก็ต้องเก่งกว่านิดนึงใช่ไหมอ่าอยู่ตรงนี้ไปแล้วกัน นะครับแล้วก็นี่อ่าอันนี้เนี่ยผมค่อนข้างที่มั่นใจแล้วว่าสามารถบอกได้เลยนะครับว่า อยู่ ราชายุคหนึ่งได้แน่นอนนะครับสำหรับจางอันนี้นะอืมแล้วก็จางเอ่อเปิดตานะครับเปิดได้แป๊บเดียวนะเอ้ยไม่เปิดนานอยู่ถ้านับตอนสู้นะเบอร์วันด้วยนะครับอยู่เหนือราชายุคหนึ่งไปเลยนะครับซึ่งผมไม่ อยู่ตรงนี้ไปแล้วกันนะครับอยู่ตรงนี้ไปแล้วกันนะครับก็โอเคครับมาต่อนะกับไลมันนะไลมันนี่ก็เข้าช่วงเอ่อเขาเรียกว่าอะไร time skip เหรอ <laughs> ช่วงฝึกนะครับอ่าช่วงการฝึกของไลมันนะครับเขาจะเป็นมังกรที่แท้จริงได้หรือไม่ต้องมาดูกันนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็อยู่ เอ่อ อยู่ผู้นำกลุ่มยุคก่อตั้งโฮสเทลไปก่อนแล้วกัน อ่าให้เครดิตมึงอยู่หน้าเลยไป <laughs> ให้เครดิตอยู่หน้าไปเลยไปในในฐานะที่อึดมากนะครับแล้วก็นี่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  ใครอ่ะ อ๋อน้องไอ้นี่ <laughs> จะจำไม่ได้แล้วผมคุณผู้ชมไอตัวพวกนี้มันประกอบมากอะ ไม่น่าเอามาเลยเอาถือว่าเอามาให้มันครบๆไปนะนี่ครับแล้วก็โอเคครับโยฮันนะครับ โยฮันในร่างเบสอะร่างแบบธรรมดาไม่จริงจังอะไรเลยก็ต้องอยู่กับเพื่อนแม้แหละ แม้ ก็อยู่กับเพื่อนมันไปนั่นแหละนะครับโยฮันร่างนี้นะแต่ว่าจะให้อยู่อยู่ตรงนี้ไปนะครับแล้วก็เอ่อนี่นะครับโยฮันตอนใช้ ซี คิว ซี ก็ต้องอยู่ในระดับเหนือราชา เหนือราชายุคหนึ่งเลยวะราชายุคหนึ่งอยู่แล้วนะครับอืมแต่ผมให้อยู่หน้าสุด อ่าผมให้อยู่หน้าสุดแล้วกันนะครับอ่านี่เรียงงี้นะครับแล้วก็โยฮันตอนเปิด ยู ไอ นะครับ แปลกประหลาดไหมผมให้อยู่หลังสุดเว้ยเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันเสมอกับไอ เขาชื่อว่าอะไรนะยูซองนะครับยูซองที่ ได้รับการกล่าวขานว่าเท่ากับราชายุคหนึ่งหรือเหนือกว่านะครับฉะนั้นก็ถ้ามันเสมอมันก็น่าจะ ไม่เท่าพวกนี้นะครับที่เรียกได้ว่าโชว์การตบพวกระดับราชายุคหนึ่งมาประมาณหนึ่งแล้วนะครับอืมเนาะโอเคครับต่อมา ไอ้นี่มันชื่อว่าอะไรวะจำได้แต่ชื่ออังกฤษแบรดลีนะครับ มันชื่อว่าอะไรวะลีลีลีอะไรวะ ไม่ใช่ลีบอนกู ลี ลีกอนอูเหรอช่างมันนะครับเอาเป็นว่าไอเนี่ยแหละนะครับอันดับห้าป่ะเออประมาณนั้นนะครับเอาเป็นว่าอยู่เอ่อ อยู่ ผู้นำกลุ่มนะครับยุคก่อตั้งโฮสเทลไปแล้วกันนะครับอ่านี่นะครับผมแล้วก็ยุนกยอกฮยอนเอ้ยไม่ดิให้อยู่เขาอยู่กับเพื่อนเขาไปอยู่ตรงนี้ไปนะครับอ่าถือว่าน่าจะเก่งพอๆโอชุนได้นะแต่ก็น่าจะแพ้อยู่ดีแหละนะอาจจะแบบแพ้แต่แบบฉิวเฉียดเพราะว่าตอนนี้คือสเกลมันก็ไปไกลมากแล้วเนาะโอชุนมันก็ยังไม่ได้อยู่ในระดับที่แบบทำลายกำแพงได้ขนาดนั้นแต่พวกนี้มันทำกันได้แล้วไง <laughs> แต่ไม่รู้ไอ้นี่ทำได้เปล่านะครับฉะนั้นไอ้นี่เนี่ยอ่อนกว่ายุนกยองฮอนแน่นอนนะครับฉะนั้นก็อยู่ ตรงนี้ไปละกันนะครับแล้วก็ ตัวประกอบอีก <laughs> ไอ้นี่ อยู่กากไป ตรงนี้ไปแล้วกัน ตรงนี้ไปแล้วกันช่างมันนะครับอันนี้ไม่รู้จะสเกลไงนะพวกที่แบบว่ามันนานแล้วนะนี่นะครับผมสำหรับแชวอนซอกนะครับต่อมาเป็นแชวอนซอกแล้วนะครับแชวอนซอกตอนสู้กับฮันชินอูหรอ ก็น่าจะต้องให้อยู่ข้างๆเพื่อนเขาไหม แต่น่าจะอ่อนกว่านิดนึง ไม่น่าจะอ่อนกว่านี้อีก ประมาณนี้แล้วกันนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับอืมแล้วก็ วอนซอก ตอนราชายุคไม่ดิตรงนี้เลยตรงนี้เลยนะครับวอนซอกตอนอ่าภาคบริษัทหนึ่งอ๋อ ภาคบริษัทหนึ่ง ยังไม่เปิดอะไรใช่ไหมล่ะ ก็อยู่ตรงนี้ไปแล้วกันนะครับยังไม่เปิดอะไรอ่ะเออนะครับแล้วก็นี่ครับจีดคุนโดอันนี้ก็ เก่งขึ้นมานิดนึง ให้อยู่หน้าขึ้นมาหน่อยนะครับ อยู่สักตรงเอ่อ นี่ไปแล้วกันนะครับหน้า หน้าไม่ได้ดิ ยากนะเนี่ย พอต้องมาแบบจัดให้แบบ <laughs> เรียงไปเลยว่าตัวไหนแม่งเก่งกว่าตัวไหนนี่มันยากกันนะเว้ยคุณผู้ชมอ่า ตรงนี้แล้วกันนะครับ อืมอยู่น่าจะเก่งกว่าโยฮันที่ไม่ได้ทำอะไรเลยแล้วก็น่าจะไม่ได้แข็งแกร่งเท่ากับ คิมยองตอนสู้เสี่ยวหลงแบบจริงจังพอสมควรนะครับ อืมประมาณนั้นนะโอเคครับแล้วก็นี่ครับนี่อ่านี่จัดงานอยู่นะครับ ซี คิว ซี ใหม่ของแชวอนซอกนะครับให้อยู่นี่เลยนะครับหน้าเอ่อหน้าในส่วนของจีแท้นะครับอืมแล้วก็นี่ครับฮันชินอูอยู่เหนือราชายุคหนึ่งเลยนะครับแต่ว่าจะเป็นในส่วนของเหนือราชายุคหนึ่งที่ผมให้อยู่ที่ เอ่อ ตรงนี้ไปก็ได้นะ เออให้ตรงนี้ไปแล้วกันนะไปตรงนี้ไปแล้วกันนะสำหรับชินอูนะก็จบไปแล้วครับคลิปนี้เรียกว่าเป็นคลิปที่แม่งจัดโคตรยากเลยว่ะ <laughs> คือแม่งจะไม่จัดยากเว้ยถ้าผมไม่เพิ่มตัวประกอบเข้ามา <laughs> พอเพิ่มตัวประกอบเข้ามาปุ๊บนะมันจะต้องแบบว่าแยกสมองนะครับระหว่างจัดไอ้พวกตัวหลักกับพวกตัวรอง <laughs> แล้วประเด็นคือช่องผู้เหนือผู้นำกลุ่มแม่งก็โบด้วยนะเออนะครับก็ไม่รู้ว่าจะจัดใครเข้าไปดีนะก็เรียกได้ว่าจบแล้วครับคลิปนี้ก็ ขออภัยสำหรับการตะกุกตะกักนะครับเพราะว่า แม่งจัดยากนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นในส่วนของจัดกลุ่ม อิลแฮทั้งหมดนั่นเองนะครับ ซึ่งอันนั้นก็น่าจะง่ายแล้ว เพราะผมก็คงไม่เอาตัวประกอบมานะครับ อีตัวตัวอิลแฮนี่ไม่น่ามีตัวประกอบนะ ที่แบบประกอบประกอบจริงๆครับ ก็คงไม่เอามาตั้งแต่แรกนะครับ ฉะนั้นก็เกมจบแล้วครับคลิปนี้ผมไปแล้ว สวัสดีครับ